รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมารายการของเราได้พาท่านผู้ชมไปยังวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เพื่อไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่นับเป็นเพชรน้ำเอก และเป็นครูของผู้ที่มาศึกษาหรือชื่นชอบ และกำลังฝึกเขียนภาพจิตรกรรม จะต้องเดินทางมาชมภาพเขียนที่วัดแห่งนี้ซึ่งภาพเขียนเหล่านี้นับว่ามีความโดดเด่นและสมบูรณ์ที่สุดในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ภาพเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งในวันนี้รายการของเราก็ออกเดินทางมาไม่ไกลค่ะ จากวัดสุวรรณาราม เพื่อเดินทางมาวัดอีกแห่งหนึ่ง ที่มีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสวยงาม ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก และหาชมได้ยากในปัจจุบันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งสำคัญต่างๆภายในวัดแห่งนี้ ตอนนี้รายการได้รับความเมตตาจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ
และช่วงเส้นทางนมัสการในวันนี้นะคะ ก็คือต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่เราได้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่หาชมได้ยาก อยู่ภายในวัดสุวรรณารามราชวรวิหารกันมาแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่หาชมได้ยากอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ซึ่งภาพแห่งนี้นะคะ อยู่ภายในวัดดุสิดารามวรวิหารนั่นเอง และภาพจิตรกรรมนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปฟังประวัติความเป็นมาจากพระอาจารย์กันก่อนค่ะ
ความเป็นมาก็ วัดนี้มันก็มาตั้งแต่เป็นวัดมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา หรือกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเราเข้าใจกันอยู่ พอมาถึงรัตนโกสินทร์ ตามข่าวว่า ก็คงเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ก็ก็ก็เป็นพระรามหลวงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่สำคัญก็คือพระราชธิดาของพระองค์ พระองค์ที่สามซึ่งเราเรียกรู้จักกันว่าเจ้าฟ้าแจ่มเจ้าฟ้าแจ่มก็คือสมเด็จ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพ ทรงผูกพันกับวัดนี้มากได้ข่าวว่าทรงมาทรงงาน หมายถึงว่าเราจะเห็นได้ว่าวัดนี้เนี่ยจะมีพระวิหารคด พระวิหารคดนั้นมี พระพุทธรูปพระพุทธรูปนี่เป็นปางถวายเนตรหมดเลยตั้งหกสิบสี่องค์ พระพุทธรูปก็เป็นพระปูนปั้น ก็ก็ชำรุดมาก สมัยก่อนนู้นแต่ปัจจุบันนี้ก็ ซ่อมมาแล้วซ่อมมาทุกองค์แล้วแต่ว่าปิดทองบางองค์ก็ปริ สาเหตุที่ปริเพราะ เราไม่ได้หล่อใหม่ทั้งหมด ใช้ของใหม่ปูนต่ำไปร่วมกับของเก่ามีโอกาสบ้าง แม้แต่จิตรกรรมฝาผนังรอบพระระเบียงนี้ก็เหมือนกัน ถ้ารักษาของเก่าไว้เพราะว่าต้องใช้สีเอสีนี่มันเป็นสีฝุ่นไม่ใช่สีอะคริลิกปัจจุบัน อันนี้มีโอกาสร่อนเหมือนกันก็พยายามที่จะ ให้ดีที่สุดนั่นแหละก็ต้องก็ต้องซ่อมเดี๋ยวพุทธรูปก็ต้องซ่อมซ้ำอีกยังไม่ได้ บูรณะมาแล้วยังไม่ได้สมโภชพระอารามเลยตั้งใจว่าจะสมโภชนั่นแหละอันนี้ก็ความเป็นมาก็เป็นพระรามหลวงตั้งแต่นั้นมาบางแห่งก็บอกว่าชื่อวัดดุสิตธารามบางแห่งก็วัดดุสิตอะไร ดุสิตต่อเต่าสะกดแล้วก็ทารามอะไรไม่รู้ ก็เราก็ไปหาหนังสือหลายๆเล่มที่ประวัติวัดที่มีอยู่ ก็ในที่สุดมาถึงรัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนนามให้มันเหมาะสมเป็นวัดดุสิดารามแล้ว ก็เป็นพระรามหลวงชั้นตรีวรวิหารกับวัดดุสิดารามสร้อยก็คือวรวิหาร ก็เกี่ยวข้องกับจะพูดเกี่ยวข้องกับราชวงศ์บ้างก็นั่นแหละคือเจ้าฟ้าแจ่มนั่นแหละ ก็มีเจดีย์เจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิพระอัฐิใน เจ้าฟ้าแจ่มในสมเด็จพระบรมพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพนั่นแหละเจดีย์นั้นก็ถูกลูกระเบิดหรือว่า มันก็ถูกพังไปตามกาลเวลาเพราะวัดนี้มันก็ถูกลูกระเบิดสมัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม ยุคนั้นเนี่ยกว่าจะฟื้นขึ้นมาเพราะว่าวัดสมัยก่อนมีเจดีย์มากเราก็มาไม่ทันแต่ว่าตอนมาเป็นเณรก็เห็นซากเจดีย์อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน ปัจจุบันซากเจดีย์นั้นหลงเหลือไว้ก็ที่วัดภูมิรินทร์วัดภูมิรินทร์ด้าน ด้านหลังอุโบสถนี้อีกวัดหนึ่งนั่นน่ะ มีทั้งพระวิหารและก็พระอุโบสถ ความเป็นมาของวัดภูมิรินทร์ที่จริงวัดบริเวณวัดดุสิตเนี่ยมันมีด้วยกันวัดติดกันด้วยกันทั้งสามวัดเลย ก็แสดงว่ามีคูคลองเป็นเขตขั้น คูคลองด้านทิศเหนือคูคลองด้านโน้นซีกซีกคูคลองด้านทิศเหนือนั่นเป็นที่ของวัดภูมิรินทร์หมดแหละถ้าพูดแล้ว แต่นี่แล้วก็คูคลองด้านทิศตะวันออกก็เป็นที่ดินของวัดน้อยธงอยู่ วัดภูมิรินทร์ยังมีเนื้อที่ ก็มีแค่โบราณโบราณวัตถุโบราณสถานสำคัญอยู่กับอุโบสถกับพระวิหารนอกนั้นก็โรงเรียนก็ชาวบ้านอาศัยอยู่แต่ว่าที่นั้นมันก็ยังไม่ก็ยังเป็นของชาวบ้านนะวัดที่ที่ดินของวัดภูมิรินทร์เนี่ยยังมีที่ดินอยู่มากกว่าวัดน้อย วัดน้อยทองอยู่เนี่ยทางราชการอย่างโรงเรียนก็ต้องให้โรงเรียนไปเยอะเหมือนกัน และสะพานตอนตัดสะพานพระปิ่นเกล้าถนนพระปิ่นเกล้านี่ก็ ก็ต้องต้องเวนคืนไปเยอะนะของวัดของวัดน้อยทองอยู่นี่ยังเหลือที่ดินที่ ที่กำลังสร้างอาคารโรงครัวพร้อมที่พักผู้ปฏิบัติธรรมคู่กับ อาคารปฏิบัติธรรมหลังใหม่นั้นเนื้อที่ยังเหลืออยู่ ที่จะเป็นใช้เป็นพูดง่ายใช้เป็นเขตของสงฆ์เป็นที่ดินที่จะทำกิจกรรมทางศาสนาจริงๆนี่ก็ยังเหลืออยู่เนื้อที่ยังไม่ถึงสามไร่ที่คลองฟากโน้น ความเป็นมาอย่างไร วัดนี้ก็เป็นพระรามหลวงมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนั่นแหละ เสร็จแล้วมาก็เปลี่ยนนามมาก็ถึงรัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนนามให้มันดีขึ้นพอครั้นมาถึงรัชกาลที่หกเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นเนี่ยก็ระส่ำระสายเจ้าวาดก็ พอย้ายมาจากวัดมหาธาตุตามประวัติ มหาพรหมพระมหาพรหมจากวัดมหาธาตุ ก็มาได้สมณศักดิ์ที่วัดนี้เป็นพระญาณสมโพธิอะไรเนี่ย สมเด็จมหาสมณเจ้าคือสมเด็จพระสังฆราชสังฆราชเจ้าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิยานุโรรสวัดบวรนิเวศวิหารเสด็จตรวจสภาพวัด วัดภายในกรุงเทพมหานครนี่ภายในเขตพระนี้ ก็เจอวัดภูมิรินทร์ราชปักษีที่ว่านะด้านทิศเหนือของวัดดุสิตนี่แหละด้านหลังอุโบสถเนี่ยมีพระจำจำพรรษามีพระจำอยู่มีพระประจำอยู่ก็คือจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียวเลยมีคำสั่งให้มารวมกับวัดดุสิต ให้โอนรวมกับวัดดุสิตดารามตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย อะไร สี่ร้อยห้าสิบหกเป็นต้นมาก็ตอนนี้มันก็ร้อยกว่าปีแล้ว นั่นนะวัดนั้นจากนั้น เรื่อยมาเรื่อยมาความเป็นมาวัดก็พัฒนามาตามลำดับ ก็ดูที่จากวิหารคดนี่เดิมทีน่าจะเป็นมุงแฝก มุงแฝกก็คือมุงจากก็สมัยก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสังกะสีดูดูแล้วตามสมัยมันก็บูรณะกันหลายหลายสมัย นี่ก็เราก็บูรณะล่าสุดนี่ก็ หลังคาเนี่ยก็ได้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แต่จิตรกรรมวัดเราต้องบูรณะทำเอง บูรณะฝาผนังอะไรต้องทำเองหมดนะนี่ก็ได้มาจากนั้น ทีนี้ก็หลวงพ่อพระ พระยานพระยานสมโพธินั้นก็ครองสมณเพศอยู่ได้ไม่นานนะตามประวัติเห็นว่าได้สักแปดปีนะ ก็มาอยู่เมื่อปีเมื่อปีนั้นนะเมื่อปีห้าหกนั่นแหละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหกมาถึงสองพันสี่ร้อย หกสิบสี่ก็ขออนุญาตลาสิกขาบท พอทีนี้ก็ได้สัมละสายแล้ววัดนี้แสดงไม่มีทายาท ที่จะเป็นเจ้าวาดก็ต้องมาจากที่อื่นก็เป็นสายวัดมหาธาตุนี่ สาขาวัดมหาธาตุก็ว่าได้ ก็ทีนี้ก็มาจากเจ้าวาดวัดวิเศษการวิเศษการที่พรานนกนั่นแหละ เป็นเจ้าวาดอยู่พระมหาบุญชื่อพระมหาบุญมหาบุญนี้ก็เป็นศิษย์ในวัดมหาธาตุอีกแหละ ส่งให้เป็นเจ้าวาดที่นั่นในยุคนั้น ก็มีคำสั่งให้มา พูดง่ายมามาเป็นเจ้าวาดที่วัดดุสิตนั่นแหละก็มาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบหกสิบสี่นั่นแหละจากท่านมา ก็ครองวัดนี้มาเรื่อยมาพัฒนาทีนี้เริ่มพัฒนาด้านการศึกษาและดูตามประวัติ ตั้งโรงเรียนโรงเรียนสอนพระนั่นแหละโรงเรียนทางศาสนาทั้งนักธรรมบาลี ยุคนั้นมีโรงเรียนส่งข้อสอบบาลีจริงแต่ไม่ได้เปิดเป็นสำนักเรียน เพียงแต่ส่งสอบในนามสำนักเรียนวัดมหาธาตุได้ข่าวว่าอย่างนั้น ก็ส่งสอบไปตามลำดับมีปริญญาท่านท่านมาจากวัดวิเศษก็มีลูกศิษย์ติดท่านมาด้วย ลูกศิษย์ที่สำคัญก็หลวงพ่อหลวงพ่อนี่ชื่อพระมหาบุญนี่มาได้สมณศักดิ์ที่วัดนี้เป็นพระวิเชียรมุนี วิเชียรมุนีนี่ครองวัดนี้มาถึงสิบสองปี มาลาสิกขาบทเอาปีพศสองพันสี่ร้อยหรือจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดนะให้เจ็ดสิบหกอะไรนะนั่นจากหกสิบสี่มาถึง ก็ถึงเจ็ดสิบหกก็สิบสองปี ก็ได้สามละสายแล้วแต่ทีนี้ทีนี้ผู้ที่เป็นเจ้าวาดก็คือลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ที่ติดตามท่านมานั่นแหละจะเป็นเด็กมาบวชที่นี่มันน่าจะบวชเณรที่นี่มากกว่า ก็เรียนบาลีสมัยก่อนนี่การศึกษาก็ จะไม่ค่อยทางโลกก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ศึกษาทางธรรมทางศาสนากันมาเป็นเด็กเรียนเรียนทางศาสนาจบปริญญาชั้นโน้นชั้นนี้ไปรับราชการอะไรต่างๆนี่นี่ความเป็นมาของวัด ก็หลวงพ่อ ก็ที่นั่นก็ในเมื่ออาจารย์ท่านลาสิกขาไปก็มารับตำแหน่งเจ้าวาด ขึ้นซึ่งได้เป็น สอบเป็นเป็นพระและบวชพระเป็นปริญญาธรรมหกประโยคชื่อพระมหาสงฆ์ พระมหาสงฆ์นั้นก็ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูก่อนเป็นพระครูดุสิตธรรมคุณเป็นพระครูสัญญาบัตร แต่ปีไหนยังยังไม่ได้จำไว้ ก็ครองเจ้าวาดของวัดนี้เรื่อยมา มารับสมณศักดิ์อีกทีหนึ่งเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พอแปดสิบสี่แล้วก็ยังไม่ได้แปดสิบสี่ก็ครองวัดดุสิตวัดเดียวแต่วัดน้อยทองอยู่ก็ยังเป็นวัดน้อยทองอยู่อยู่พอสงครามโลกเกิดขึ้นสงครามโลกสงบ สงบแล้วทีนี้ต้องสำรวจแล้วเสนาสนะเนี่ยยับเยินมากวัดน้อยทองอยู่นี่อุโบสถก็พัง นายพยังแต่เหลือแต่ฝาด้านหลังแต่นั้นเอง ทีนี้ก็ทำยังไงบ้างก็มีหนังสือทางราชการก็เจ้าวาดวัดดุสิตก็คือหลวงพ่อนี้แหละพระพระประสิทธิ์วิริยคุณเป็นเป็นเจ้าวาดยุคนั้น ก็มีหนังสือถึงเจ้าคณะปกครองเพื่อจะขอรวม คือวัดน้อยทองอยู่แล้วให้มารวมกับวัดดุสิตเนี่ยก็เจ้าวาดก็ระส่ำระสายเหมือนกันไม่ไหวก็ได้อนุญาตทำหนังสือขอหรือจะเป็นวันที่สี่พฤษภาคมสองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด นะดูตามประวัติแล้วก็ได้อนุญาตก็สองก็ปีรุ่งขึ้นก็เกิดปีปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะทำมารวมกับวัดนี้ที่เลยก็กลายที่ดินของวัดนี้ก็เยอะแต่นั้นรวมแล้วดูตามตามโฉนดที่ดินเดิมก็ถึงห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดไร่ แต่ปัจจุบันนั้นก็ไม่ถึงนั่นแหละก็ถูกไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างก็ยังเหลือสักสามสิบเจ็ดไร่ได้ก็ถูกหายไปตั้งยี่สิบไร่เนี่ยพระประธานก็พระประธานก็ปางมารวิชัย จิตรกรรมทางฝาผนังนั่นก็ภาพพุทธประวัตินะเราดูที่จากประตูนี่เลยข้ามมาทางประตูหลังด้าน ด้านด้านนี้ประตูหลังด้านทิศตะวันด้านทิศตะวันออกใช่ไหมประตูด้านหลังเนี่ยประตูนี่มีสองบานด้านละสองด้านละสองช่องใช่ไหม ช่องด้านนี้นี่จะมีรูปเลยตั้งแต่ สันดุสิตเทพบุตรเลยตอนที่พระพุทธเจ้าเรา ประทับที่อะไรสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์เรื่อยมา นี่จิตรกรรมนัก ผู้ที่เขียนภาพนี้เป็นช่างหลวงสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะเขียนสวยงามมากนะ หรือจะจะฝีมือเดียวกันกับวัดสุวรรณารามเคยไปไหมเขตบางกอกน้อยเนี่ยน่ามีจันทร์นอนเดียวกันก็ความความเป็นมาวัดพุทธวัตนะนี่ก็นี่ก็เหมือนกันนะนี่อาจจะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะในในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วง ราชาภิเษกสมรสอะไรก็ได้นะตอนนี้มาเรื่อยเสด็จเข้ามาวังแล้วตามที่ตามที่เขามาอย่างท่านอาจารย์สดแดงเอียดเนี่ยเคยมาบรรยายเราก็สอบถามท่านท่านก็ว่าอย่างนั้นก็ว่าไปเห็นท่านอธิบายให้ฟังเราก็จำด้วยแล้วก็พยายามศึกษาก็ดูแล้วก็ภาพพุทธประวัตินั่นแหละนี่ข้างบนนี่เป็นเทพชุมนุมทั้งหมดใช่ไหม ไอ้เทพชุมนุมกับภาพพุทธวัตรเนี่ยตอนแรกเนี่ย มันภาพมันเลือนเหมือนกัน แต่ว่าที่เป็นพุทธประวัติเนี่ยเลือนแล้วแต่ถ้าเรามาเสริม เสริมแล้วจะเสียรูปหมดเลยเราเพราะมันไม่มีของเก่าเหลือหลงเหลืออยู่แต่ถ้าเทพชุมนุมเนี่ยเราเลียนแบบ เลียนแบบภาพที่มันเหลืออยู่ได้เพราะว่ามันเป็นรูปเทพเนี่ยมันเหมือนกันเลยข้างบนมันดูดีที่ดูดีเนี่ยเพราะซ่อมขึ้นเสริมขึ้น เพราะช่างนี่ก็ช่างของกรมศิลป์นั่นแหละ ช่างของกรมศิลป์นั่นแหละแต่กรมศิลป์อนุมัติมาบ้าง รู้สึกว่ากรมศิลป์ได้ให้งบมาสร้างสักซีกหนึ่งหรือซ่อมซีกนี้อะไรนี่แหละ แต่จากนั้นก็ซีกอีกซีกหนึ่งก็วัดซ่อมในที่สุดที่กรมศิลป์ซ่อมไว้แล้วก็งานการเวลาผ่านไปมันก็ชำรุดวัดก็ทำหมดแล้วแหละ วัดทำเองหมดทีนี้ นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้งบจากทรัพย์สินเรื่องจิตรกรรมทั้งหมดนี้ที่ซ่อมทั้งฝาประตูทั้งบานประตูหน้าต่างวัดวัดวัดจัดการเองหมด แต่ว่า งานโครงสร้างข้างบนหลังโครงหลังคานะเป็นงบของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้เมื่อปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าสิบห้า ห้าสิบหกเมื่อช่วงนั้นนะแล้วก็ตอนนี้ก็
วัดดุสิดาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก เป็นวัดโบราณ เดิมมีชื่อว่าวัดเสาประโคน ซึ่งที่มาของชื่อก็ไม่ปรากฏอย่างแน่ชัด เพราะยังไม่ปรากฏหลักฐานยืนยันค่ะ มีเพียงแต่เรื่องที่เล่ากันมา ว่าเมื่อท่านสุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทอง ก็ได้กล่าวถึงวัดนี้ไว้ว่า ถึงอารามนามวัดประโคนปัก ไม่เห็นหลักลือเล่าว่าเสาหิน เป็นสำคัญปันแดนในแผ่นดิน มิรู้สิ้นสุดชื่อที่ลือชา แต่โดยตามที่บอกเล่าของชาวบ้านและผู้คนแถวนี้ ได้กล่าวกันว่า ในอดีตมีเสาหินต้นหนึ่ง ปักอยู่มุมภายในพระระเบียงรายรอบพระอุโบสถ ใกล้พระเจดีย์ ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นป่ารกและเป็นป่าหญ้าคา เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน บางคนมาดูก็เห็นบ้าง แต่บางคนก็ไม่เห็น ต่อมาก็ไม่มีใครเห็นเสานั้นอีก และก็ไม่ทราบว่าเสาหินนั้นสูญหายไปได้อย่างไร เรื่องนี้จึงสันนิษฐานได้ว่า ชื่อของวัดเสาประโคน อาจถือเอาเสาหินนั้นเป็นนิมิตก็ได้ ทั้งตรงกับความหมายของคำว่าประโคน ซึ่งใช้เป็นชื่อเรียกเสาใหญ่ที่ปักหมายเขตแดนค่ะ ส่วนหลักฐานที่ว่าวัดนี้สร้างขึ้นในปีไหนและใครเป็นผู้สร้าง ก็ไม่มีหลักฐานปรากฏ แต่จากแหล่งอ้างอิงที่เป็นเอกสารมีบันทึกไว้หลายแห่งค่ะ เช่น จากหนังสือประวัติวัดดุสิดารามวรวิหาร ฉบับตรวจสอบชำระโดยกรมศิลปากร เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งได้ระบุไว้ว่า วัดดุสิดารามนี้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมเจ้าหลวงศรีสุนทรเทพ และเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงสถาปนาขึ้น แต่ทราบไม่ได้ว่าทรงสร้างหรือทรงปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุ หรือถาวรวัตถุสิ่งใดไว้บ้าง เข้าใจว่าคงจะสร้างพระอุโบสถ พร้อมทั้งพระระเบียง หอระฆัง และกุฏิสองคณะ คือด้านเหนือพระอุโบสถคณะหนึ่ง ด้านใต้พระอุโบสถอีกคณะหนึ่ง ส่วนศาลาเก๋งและวิหารคงเป็นเพียงทรงปฏิสังขรณ์ของเดิมเท่านั้น และให้รวมวัดภูมิรินทร์ราชปักษี ซึ่งเป็นวัดร้างขนาดเล็กที่อยู่ติดกันรวมเข้าไว้ด้วยกัน พระอุโบสถ เสาและฝาผนังก่ออิฐถือปูน เครื่องบนทำด้วยไม้ หลังคาลดสามชั้น มีช่อฟ้า ใบระกามุงด้วยกระเบื้องดินเผาธรรมดา เป็นแบบทรงอยุธยาค่ะ และเมื่อเดินเข้าไปภายในพระอุโบสถ จะพบกับภาพจิตรกรรมฝาผนังแสนวิจิตรบรรจง ภาพเขียนเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นตอนต้นรัตนโกสินทร์ โดยช่างฝีมือระดับบรมครูค่ะ
สิ่งสำคัญก็ยังมีพระพุทธรูปนะยังมีพระศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ก็มีหลวงพ่อเกศโร หลวงพ่อเกศโรเป็นพระคู่วัดนี้มาเลย ก็สงครามโลกครั้งที่สองที่ว่าเนี่ยนะตามที่เขาเล่ารู้ว่าสงครามอย่างนั้นใครผู้ที่เป็นเจ้าว่าก็ระส่ำระสายเหมือนกัน คิดว่าจะต้องทิ้งลูกระเบิดที่นี่ ที่วัดดุสิตเนี่ยต้องทิ้งแน่นอนเพราะต้องหลบที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมต้องมาฝั่งนี้ เห็นว่าวัตถุอะไรของต่างๆที่อยู่บนเพดานเนี่ยก็มีเยอะเจ้าวาดก็เห็นที่ พระลูกวัดสมัยนั้นท่านเล่าให้ฟังปัจจุบันก็มรณะไปแล้วแหละไปอยู่ต่างจังหวัดไปเป็นรองจังหวัด ก็เล่าให้ฟังว่าก็ท่านก็หวังดีนั่นแหละพาไปต้องขนไปไว้โบสถ์ที่วัดน้อยทองอยู่ที่ว่าเนี่ยทางทางทิศตะวันออกเนี่ย เผื่อว่าที่นั้นคงไม่ไปทิ้งเพราะว่า ในที่สุดเป็นไงบ้างลูกระเบิดก็ทิ้งที่วัดน้อยทองอยู่ด้วยที่นี่ด้วยตั้งกี่ลูกอ่ะแล้วก็ก็เนี่ยทุกวันพระวันอาทิตย์ก็มีญาติโยมไปสวดมนต์พระไปสวดมนต์กันโน้นแต่ตั้งแต่โควิดตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปมันนั่งรวมกันไม่ได้ก็ต้องนั่งห่างเว้นระยะห่างเมตรหนึ่งแล้วจะไปนั่งได้สักกี่คนไม่ถึงสิบคนในโบสถ์นั่นนะ เมตรหนึ่งเต็มเลยก็มาสวดกันที่นี่ตอนเย็นหมดแล้ว โยมก็ขอเรานี่ก็ดูว่าเราตั้งห่างๆแล้ว มีมีเราก็มีไลฟ์สดทุกวันแหละตั้งแต่หกโมงเย็นไป บอกโยมก็มาไม่ได้วันที่นี้วัดนี้เป็นวัดปฏิบัติธรรมด้วย อันนี้สงกรานต์ก็มีจัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้าธรรมดาเรารับได้ถึงสองร้อยห้าสิบ แต่ช่วงนี้นี่พวกที่ดูแลก็บอกเอาแค่ห้าสิบก็พอแล้วมันดูไม่ทั่วถึง เราก็ต้องให้มันต้องทำตามระบบทางราชการเขาด้วยให้ความสำคัญนะเออเว้นระยะห่างเอา ไม่เป็นไรแล้วเราก็ไลฟ์สดนี่ใครปฏิบัติที่บ้านก็ได้ดูได้ตลอดเดินจงกรมก็ได้นั่งสมาธิสวดมนต์รวมกับเราได้
สุดท้ายนี้อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน มากราบพระขอพรพร้อมกับชมภาพจิตรกรรมยุคต้นรัตนโกสินทร์ที่ล้ำค่า และควรอนุรักษ์ แม้ภาพจะลบเลือนไปพอสมควร แต่ก็ยังคงเห็นลักษณะของภาพจิตรกรรมแบบไทยประเพณี ทั้งแนวคิด เทคนิค และการใช้สีที่สืบมาจากสมัยอยุธยาผสมกับศิลปะนิยมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ได้อย่างกลมกลืน นับว่ามีคุณค่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ ภาพถ่ายจิตรกรรมฝาผนังของวัดแต่ละวัดได้นำเสนอคติธรรมให้เราได้ระลึกถึงบาปบุญคุณโทษ คนที่ดีย่อมได้ผลดี คนทำชั่วย่อมได้ผลกรรมนั้น โลกนี้มีความยุติธรรมเสมอมา ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังของวัดแห่งนี้ ได้สอนให้เราเกรงกลัว และได้เห็นผลของการทำบาป คอยเตือนใจให้เรางดเว้นจากอบายมุขทั้งปวง สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจ คือถามว่าการโกหกส่งผลเสียอย่างไร หลายท่านคงจะได้ยินนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะ ที่ชอบโกหกในที่สุดก็ไม่มีคนเชื่อถือ บนโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยข่าวสารที่คนโกหกกันได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโซเชียลมีเดีย ตัดต่อก็ได้ พูดตัดคำหรือตัดภาพโกหกกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโลกแห่งการโกหกกำลังเกิดขึ้นระบาดทั่วทั้งโลก เราอยู่ท่ามกลางการโกหกเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม้แต่ข้อมูลข่าวสารภาพลักษณ์ต่างๆ เราจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะโกหกกัน เพราะฉะนั้นของจริงคนจริงจะไม่โกหก เราต้องรักษาความจริงเอาไว้ ความจริงใจ ความมีมิตรภาพต่อกันเนี่ยจะทำให้เราไม่โกหกกัน เหมือนกับพ่อแม่ไม่โกหกลูก ลูกก็ไม่ควรจะโกหกคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่ามีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน จะไม่มีใครส่งผลเสียกับใครเลย มีแต่สิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิต ขอเจริญพร
ที พี ไอ Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพบำบัดน้ำเสีย ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากก๊าซไข่เน่า ก๊าซแอมโมเนีย ใช้ได้กับระบบบำบัดน้ำเสีย ลดค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ได้อย่างน่าพึงพอใจ Call Center ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองสิบ เว็บไซต์ ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ ร้าน ที พี ไอ New Normal Shopee Villa Market Foodland ตั้งหัวเสง